สวัสดีครับ มาพบกับSanguansakBนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆเพื่อนๆครับ มาชมอันนี้เป็นเหรียญรูปไข่ หลวงพ่อแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐ เมืองเพชรบุรีนะครับ อันนี้จะสร้างปี สองห้าหกหก ครับ อันนี้เป็นพระปีใหม่นะครับ ซึ่งผมได้ไปทำงานแถบนู้นครับ ก็เลยแวะไปไหว้ท่านครับ แล้วก็ไปเจอเหรียญรุ่นนี้มาครับ ผมก็ เช่าเก็บไว้ครับ มันสวยดีครับ มันเป็นเหรียญ ทำออกมาทรง ย้อนยุค ปี สองห้าศูนย์สาม นะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมครับ ราคาที่ผมเช่ามา อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับ อันนี้ก็จะอยู่ ตอนนั้นที่ผมเช่ามา ก็ประมาณสักสามร้อยครับ สามร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันครับ อันนี้ผมก็เพิ่งจะแกะเลยนะครับ เช่ามาได้สักพักนะครับพี่เพื่อนครับ เห็นว่าแบบ สวยดีครับ ผม ก็อยากมีเก็บไว้บ้างครับ เรามาลงกล้องดูกันนะครับ องค์ใบหน้าหลวงพ่อจะประมาณนี้เลยครับ พศสองห้าศูนย์สามนะครับ อันนี้ทำเป็นย้อนยุคนะครับ อายุ แปดสิบสอง ปี พระครู ยานวิราชแดงครับ หน้าเน้อท่านอะไร สวยมากเลยนะครับ ส่วนตัวผม ผมชอบครับ ก็เลย ก็เลยอยากมีเก็บไว้บ้างครับ เรา เราไม่ได้มี เหรียญ ปีลึกๆของท่านนะครับ ซึ่งเหรียญปีลึกๆของท่านนี่ก็ราคาสูงอยู่ครับ พี่เพื่อนๆครับ แต่อันนี้ พวกบล็อกพวกอะไรเงี้ยที่เขาทำมาครับ สวยมากครับ ข้างหน้าข้างหลังก็จะเขียนเป็นสองห้าหกหกเนี่ยครับพี่เพื่อนๆครับ ผมให้ดูข้างๆครับข้างๆจะประมาณนี้ครับรอยตัด นี่เนื้อทองแดงรมดำครับ องค์ใบหน้าของหลวงพ่อทำได้เหมือนย้อนยุคมากเลยครับ สวยในตาเป็นเม็ด คมชัดนะครับ อันนี้ผมไปเช่ามาจากวัดเลยครับผม แต่เรา ผมลงกล้องชัดๆให้ดูอีกสักรอบครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆผมตอนณตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังยังที่วัดยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ ผมให้ดูด้านหลังอีกสักรอบนะครับ ยันเยินอะไรก็ทำสวยมากเลยครับ อันนี้เหรียญรุ่นแรกเขาเล่นกันอยู่ก็น่าจะ หลายแสนเป็นแสนเป็นหกแสนเจ็ดแสนถ้าสวยๆก็น่าจะเป็นล้านนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่าน หูเหรียญก็ประมาณนี้นะครับพี่เพื่อนๆครับ ผมให้ดูรอยตัดหน่อยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เหรียญหลวงพ่อแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐอันนี้ปี สองห้าหกหกนะครับพี่เพื่อนๆครับ ดูกล่องนิดนึงครับ ครับ นี่กล่องเดิมเลยครับเหรียญรูปไข่พระครู ยานวิราชหลวงพ่อแดงครับ วัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อที่พี่ๆเพื่อนๆทางฝั่งเพชรบุรีนับถือกันเยอะนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม